สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GTfamily นะครับ เพื่อนๆยังจำ Great Wall Motor ได้ไหมครับ เป็นเจ้าแรกๆที่นำรถยนต์ไฟฟ้า Ora Good Cat เข้ามาทำตลาดในประเทศไทย หลังจากนั้นก็เงียบหายไปพักใหญ่ๆเลยนะครับ ปีกว่าๆแล้วยังไม่มีรถโมเดลใหม่เข้ามาขายสักที และในที่สุดก็ถึงเวลานั้นสักทีนะครับ Great Wall Motor นำรถไฟฟ้ารุ่นใหม่เข้ามาขายในประเทศไทยแล้วนะครับ พร้อมเปิดตัวเดือนหน้านี้นะครับ คลิปนี้ GTfamily จะพาเพื่อนมาทำความรู้จักกับรถไฟฟ้าสมรรถนะสูง ออปชั่นเต็มจากแบรนด์ Ora นะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวเปิดราคาปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ กับ สิบ อย่างที่ควรรู้ก่อนซื้อน้องแมวรุ่นใหญ่ Ora Grand Cat ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ แต่ก่อนการรับชมยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับผม ลำดับที่หนึ่ง แบรนด์ Ora เป็นแบรนด์รถไฟฟ้าจากจีนที่ Go Inter สำหรับแบรนด์ Ora นะครับ ถูกก่อตั้งขึ้นโดยบริษัท Great Wall Motor ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบแปด ซึ่งไม่ได้ขายรถเฉพาะในประเทศจีนนะครับ โดยเริ่มทำตลาดนอกประเทศเนี่ยครั้งแรกเลยในประเทศแถบยุโรปนะครับ โดยเฉพาะเยอรมนี ถัดมานะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ขยับขยายมายังแถบทวีปเอเชียนะครับ ยกตัวอย่างเช่นประเทศไทย ประเทศมาเลเซีย รวมไปถึงโอเชียเนียอย่างออสเตรเลีย และมีหนำซ้ำยังข้ามทวีปไปขายไกลถึงประเทศเซาท์แอฟริกานะครับ และล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม ก็มีการไปเปิดตลาดที่ทวีปอเมริกาใต้นะครับ ไปขายยังประเทศบราซิล จากนั้นก็ขยับมาหาเพื่อนบ้านเรานะครับ มาเปิดตัวเปิดแบรนด์ที่ประเทศอินโดนีเซียเพื่อนบ้านเรานะครับ และมีแผนจะเริ่มขายรถเนี่ยในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อย่างที่สอง Ora Grand Cat เป็นรถรุ่นเรือธงของแบรนด์ Ora ณ เวลานี้นะครับ อันที่จริงแบรนด์ Ora ก็มีรถที่ขายอยู่ด้วยกันหลายๆรุ่นนะครับ แอดจะไล่ให้ฟังนะครับ ก็ได้แก่ Ora ไอ คิว นะครับ เลิกขายไปแล้ว Ora Black Cat เลิกขายไปแล้ว Ora White Cat ก็เลิกขายไปแล้วนะครับ ส่วนรถในกลุ่มที่ยังทำตลาดและขายอยู่เวลานี้นะครับ ก็จะมี Ora Good Cat รถไฟฟ้าทรง Hatchback ไซส์กระทัดรัดที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็จะมี Ora Bullet Cat รถทรง Hatchback ขนาดกลาง และท็อปสุดของแบรนด์ Ora ณเวลานี้นะครับ ก็คือ Ora Grand Cat รถไฟฟ้าทรงสปอร์ต Fastback สุดหรู ก็เรียกได้ว่าใครซื้อรถรุ่นนี้ก็เหมือนกับได้ขับรถรุ่นเรือธงของแบรนด์ Ora เลยทีเดียวนะครับ เท่ไปเลย อย่างที่ สาม ขนาดตัวถังทรงใหญ่ไซส์ D segment ขนาดมิติตัวถังของ Ora Grand Cat นะครับ ยาว สี่จุดแปดเจ็ด เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปดหก สูง หนึ่งจุดห้า ฐานล้อยาว สองจุดแปดเจ็ด ทรงรถก็จะใหญ่ๆนะครับ เทียบขนาดแล้วก็จะไซส์ประมาณ Tesla Model สาม Toyota Camry Honda Accord รวมไปถึง บี วาย ดี Seal อย่างที่ สี่ ดีไซน์ภายในภายนอกเป็นเอกลักษณ์ โดยดีไซน์ด้านหน้ามาในทรงแบบน้องแมวสุดหรูนะครับ ทรงบอดี้ก็จะเป็นแนวแบบคลาสสิก เส้นสายโค้งมน ไฟหน้าเป็นแนวแบบดวงตาน่ารักน่ารัก ทรงคล้ายๆกับดวงไฟของ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ดูรวมๆแล้วรถรุ่นนี้ดีไซน์ด้านหน้าก็จะสวยหรูน่ารักคลาสสิกเป็นเอกลักษณ์ขั้นสุดเลยทีเดียว ส่วนดีไซน์ภายในมาในแนวแบบสไตล์คลาสสิกนะครับ มีความเรโทรนิดๆ มาพร้อมกับพวงมาลัยวงใหญ่ๆ ทรงสามก้านสวยงาม คอนโซลกลางมาในแนวแบบ sporty พร้อมมีปุ่มควบคุมอันโดดเด่น สาม ปุ่มนะครับ อย่างว้าวเลยทีเดียว ส่วนแดชบอร์ดมาในแนวแบบสไตล์เรียบๆ ทรงตัว T สุดเก๋ มาพร้อมกับหน้าจอลอยตัวนะครับ Infotainment ขนาดกระทัดรัด สิบสองจุดสาม นิ้ว โดยทำงานภายใต้ชิปอัจฉริยะ Qualcomm Snapdragon แปดหนึ่งห้าห้า นะครับ พร้อมทั้งมาพร้อมกับระบบเสียง Harman Infinity ลำโพงถึง สิบเอ็ด ตัว ดูรวมๆแล้วดีไซน์ภายในก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นสวยงาม และแฝงไว้ด้วยความทันสมัยนะครับ ถือว่าสุดๆกันเลยทีเดียว ลำดับที่ ห้า แพลตฟอร์มและขุมพลัง Ora Grand Cat ถูกผลิตขึ้นภายใต้แพลตฟอร์ม GWM Lemon e-Platform นะครับ มีระบบขับเคลื่อนด้วยกัน สอง แบบนะครับ แบบ Single Motor นะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้า และ Dual Motor ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ส่วนขุมพลังนะครับ รุ่น Single Motor มาพร้อมกับมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้าขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กิโลวัตต์ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ส่วนรุ่น Dual Motor อย่างดุเลยนะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์นะครับ โดยรวมแล้วขนาด สามร้อย กิโลวัตต์ แรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยสอง แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ทำได้อยู่ที่ สี่จุดสาม วินาที top speed นะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาถึงแบตเตอรี่และระยะทางกันบ้างนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบ แอล เอฟ พี มีด้วยกันทั้งหมด สอง แบบนะครับ หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวและ แปดสิบสามจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะทางที่วิ่งได้ก็จะอยู่ใน range ตั้งแต่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร จนถึง เจ็ดร้อยห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ส่วนการชาร์จไวแบบ ดี ซี นะครับ ก็จะอยู่ใน range ทั่วๆไปนะครับ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสิบ นาที อย่างที่ หก สีตัวถังสวยงามมาในแนวอัญมณีเลยนะครับ รถรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับ ได้แก่สีม่วงอ่อน สีขาว สีม่วงเข้ม สีชมพู และสีเทานะครับ ก็แต่ละสีก็มีความสดใสสวยงามแตกต่างกันเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ชอบสีไหนก็เล็งๆกันไว้เลยนะครับ ก็มาลุ้นอีกทีว่าตอนที่เข้ามาไทยเนี่ยเขาจะมีสีไหนมาขายกันบ้าง มาถึงลำดับที่ เจ็ด มีระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติและระบบช่วยเหลือคนขับสุดไฮเทค Ora Grand Cat นะครับมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติและระบบนำทางอัจฉริยะเวอร์ชัน Ora Pilot สามจุดศูนย์ โดยทำงานภายใต้เซ็นเซอร์รอบคันถึง ยี่สิบแปด จุด กล้อง สิบ ตัว และ Ultrasonic Radar อีก สิบสอง ตัว โอ้โห ไม่เสถียรก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ ส่วนระบบการเชื่อมต่อนะครับเป็นแบบ ห้าจี ลำดับที่ แปด ออปชั่นเด็ดๆ จัดเต็มเลยนะครับ รถรุ่นนี้ โดย Ora Grand Cat นะครับมาพร้อมกับหลังคากระจกแบบเต็มบาน สปอยเลอร์หลังเปิดปิดแบบไฟฟ้า กระจังหน้าแบบ Active Air Inlet Grille สุดเก๋ ส่วนเบาะคู่หน้านะครับ ปรับไฟฟ้าพร้อมกับระบบ Cooling และระบบนวด เรียกได้ว่าผ่อนคลายกันเลยทีเดียวนะครับ ประตูแบบไร้ขอบ มือเปิดแบบซ่อนไปกับตัวรถ และยังมีท่อไอเสียปลอมพร้อมเสียงสังเคราะห์สุดเก๋นะครับ สุดยอดกันเลยทีเดียว ลำดับที่ เก้า ราคา รถรุ่นนี้นะครับ Ora Grand Cat เปิดตัวที่ประเทศจีนนะครับ ด้วยราคาตัวเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าจุดสามหก แสนบาท ส่วนตัวท็อปสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับ ส่วนราคาคาดการณ์ที่คาดว่าจะเข้ามาไทยก็น่าจะอยู่ราวๆนะครับ ตัวเริ่มต้นแอดคิดว่าน่าจะมี หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะครับ จนไปถึงตัวท็อปก็จะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท สุดท้ายลำดับที่ สิบ กระแสตอบรับและยอดขายความร้อนแรงในประเทศจีน รถรุ่นนี้ในช่วงที่เปิดตัวใหม่ๆค่อนข้างจะมีกระแสตอบรับที่ร้อนแรงในทีเดียวนะครับ โดยช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะขายได้เดือนละ สามพัน คันต่อเดือนเลยนะครับ ส่วนถัดมานะครับเมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะลดเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพัน คันต่อเดือน จากนั้นนะครับช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะมียอดขายอยู่ที่ราวๆ หกร้อยถึงแปดร้อย คันต่อเดือนนะครับ ก็ถือว่ามีเทรนด์ที่ลดลงเรื่อยๆนะครับ ความนิยมที่ประเทศจีนลดลงเรื่อยๆ ก็ขอสรุปนะครับ Ora Grand Cat ก็เป็นรถที่สวยดี ราคาเหมาะสม สมรรถนะดีเยี่ยมนะครับ ออปชั่นจัดเต็ม ส่วนในด้านของดีไซน์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ มากซะจนแอดมองว่าเป็นรถที่เจาะกลุ่มลูกค้าเฉพาะกลุ่มมาเลยทีเดียวนะครับ คือถ้าใครชอบดีไซน์สไตล์นี้นะครับ สไตล์แบบคลาสสิกเรโทรเนี่ยก็คือรักไปเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบเขาก็แค่ไปดูรถรุ่นใหม่นะครับที่ตรงตามใจเขานั่นเองนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ไปแข่งกับใครโดยตรงนะครับในด้านของดีไซน์ ส่วนราคาจะเปิดมาเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็มาลุ้นมาติดตามกันอีกทีนึงนะครับ จะคึกคักใส่ปลายปีหรือว่าจะเงียบเหงานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการเปิดราคานั่นเองนะครับ ค่อนข้างจะสำคัญเลยทีเดียว และนี่ก็คือทั้งหมดจากแอดนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ ฝากแชร์ความคิดเห็นมาหน่อย รถรุ่นนี้สวยไหม ดีไซน์แบบนี้ชอบหรือเปล่า มีใครรอรถรุ่นนี้อยู่หรือไม่นะครับ ก็แชร์ความคิดเห็นมาหน่อยนะครับ และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ ทุกๆไลค์มีความสำคัญกับผมจริงๆนะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับผม สุดท้ายถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรานะครับ เกี่ยวกับ อี วี และเรื่องอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับ ลาไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ